เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN สามเหล่าทัพพร้อมใจยิงสลุตหลวง 21 นัดเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชินี 42 พรรษา วันนี้ที่กระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมนางรมิดาอินทรเจริญนายกสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพลอากาศเอกปรเมศวร์เกตโกวิทพลเอกณพลสร้างสมวงศ์พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยพลเอกกู้เกียรติศรีนาคารองปลัดกระทรวงกลาโหมเข้าถวายแจกันดอกไม้และลงนามถวายพระพรณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ต่อมาเวลา 12 นาฬิกาทุกเหล่าทัพดำเนินการยิงสลุตหลวงจำนวน 21 นัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 42 พรรษา 3 มิถุนายน 2563 โดยการยิงสลุดถือเป็นธรรมเนียมที่ทุกประเทศทั่วโลกได้ยึดถือสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณเพื่อเป็นการแสดงความเคารพให้แก่ชาติหรือธงหรือบุคคลซึ่งที่บริเวณท้องสนามหลวงกองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ทำการยิงสลุตหลวง 21 นัดขณะที่กองทัพเรือโดยฐานทัพเรือกรุงเทพทำการยิงสลุตหลวง 21 นัดที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิมกองทัพเรือด้านกองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินทำการยิงสลุตหลวง 21 นัดบริเวณลานอเนกประสงค์โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชถวายสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 42 พรรษา 3 มิถุนายน 2563 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อกันที่พายุฝนนะคะถล่มอำเภอลำทะเมนชัยโคราชบ้านเรือนชาวบ้านพังเสียหายมากกว่า 100 หลังคาเรือนค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลหนองบัววงตำบลคุยอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาต้องเร่งนำเลื่อยยนต์ทำการตัดกิ่งต้นไม้ขนาดใหญ่ภายในโรงเรียนบ้านลำทะเมนชัยที่ได้ล้มทับบ้านเรือนของประชาชนพังเสียหายหลังจากเกิดลมพายุพัดกระโชกอย่างรุนแรงและมีฝนตกลงมาอย่างหนักในช่วงบ่ายของวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยหลังเกิดเหตุนะคะนางรัตดาพรโคตรจันทึกนายกเทศมนตรีตำบลหนองบัววงค่ะพร้อมเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายจากเหตุพายุในครั้งนี้พบว่ามีบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างยุ้งฉางและคอกสัตว์เลี้ยงได้รับความเสียหายประมาณ 70 หลังคาเรือนและนอกจากนี้ยังมีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับบ้านเรือนของชาวบ้านและล้มกีดขวางการจราจรจึงได้จัดเจ้าหน้าที่ออกตัดต้นไม้เพื่อให้ชาวบ้านสามารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกค่ะ และนอกจากนี้นะคะในพื้นที่ตำบลใกล้เคียงยังได้รับรายงานความเสียหายเป็นสิ่งปลูกสร้างอีกเป็นจำนวนกว่า 50 หลังคาเรือนอยู่ในระหว่างการสำรวจของเจ้าหน้าที่และรายงานความเสียหายไปยังส่วนจังหวัดเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซมต่อไปค่ะ ปิดท้ายกันที่น้องเก๋นะคะหญิงสาวอีกหนึ่งรายค่ะได้หายตัวไปที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีตั้งแต่ปี 56 ปัจจุบันยังไม่พบ นอกจากกรณีของน้องออยหรือว่ายุพาศรีเดชอายุ 23 ปีหรือพริตตี้ออยที่พบว่าได้หายตัวไปอย่างลึกลับตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ก่อนมาพบเป็นศพนิรนามนาน 6 ปีในพื้นที่รับผิดชอบสถานีตำรวจภูธรหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งขณะนี้ยังไม่ทราบตัวผู้ก่อเหตุนั้นผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าย้อนกลับไป 1 ปีก่อนหน้าที่จะมีเหตุการณ์ของน้องออยนั้นพบว่าน้องเก๋นางสาวภาวินีกอไทยสงฆ์อายุ 23 ปีบัณฑิตสาวจากบุรีรัมย์ค่ะเดินทางมาหางานทำที่แหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีและหายตัวไปอย่างลึกลับตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2556 ซึ่งปัจจุบันยังไม่พบตัวและไม่มีเบาะแสนะคะว่าหายไปไหนซึ่งถือว่านี่คืออีกกรณีที่หญิงสาวหายตัวไปอย่างลึกลับแต่ไม่พบข้อมูลตรงกับศพนิรนามใดในพื้นที่อำเภอศรีราชาค่ะอย่างไรก็ตามนะคะพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บังคับการกองทะเบียนประวัติอาชญากรในฐานะเลขานุการคณะกรรมการบริหารจัดการคนหายและศพนิรนามพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทิวาโสภาเจริญรองผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางนะคะได้รับข้อมูลเรื่องน้องเก๋จากเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงาและได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมกับประสานการปฏิบัติงานกับตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเอาไว้แล้วค่ะ จบการเสนอข่าว 18:05 น.ค่ะ เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN